หลายโพดหลายโพ ให้น้องเพ่นเพิ่นฟ้อนเพิ่นก็บ่ฟ้อนจักเทื่อบ่ได้เบิ่งดอก ฟ้อนบ่เป็นเพิ่นน่ะบ่เคยฟ้อน เคยแต่เก็บเห็ดเพิ่นว่า หมุนเป็นหมุนหาเป็นหา
แม่นจ้ะ
ว่าเพิ่นสิ อลังการส่ำใดเนาะ
เอาขางกุ๊กไหมก้นงามแฮะ
เอา ข้างใดก็เอาโหลดอีแม่คันมาของามปาน
มีปลาหึงบ่หารอัตรามาหลาย
<laughs> ย่านแต่เตาปลาบ่
อย่าได้เตาปลาเมื่อ
ตาเป่าครับผม ก็เลยเอามาตาหน่อยก่อน มาแซมเปิ่นเบิ่ง
บ่น้อยปานใดดอก
ตาใหญ่อยู่เด้อครับ ถ้ามันเฮ็ดละโงกก็วางสี่ห้าโลอยู่เด้นี่ นอนของเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ครับ ตาใหญ่อยู่ แต่ว่ามันมีหน่วยใหญ่กว่านี้ <laughs> ตัวนี้มันก็เลยหน่อย
ไม่งามกว่าเก่า
เลาะๆกันล่ะครับแต่ว่างามกว่าเก่า แต่ขันมาพอออกใหม่ๆนี่โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนครับ หมูละกะตาซองกะตาผมได้ครับ
แม่นจ้ะ
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
มันเก็บปีกายเนาะ
อือปีกายเก็บปวดเก็บโพ
เก็บจนเป็นวิง
<laughs> งอกไปทางใดกับแมนเฮ็ด หลายแห้งปีกาย
ดอกน้อยๆก็มีอยู่เด้อจ้ะ
อืม เก็บเอาดอกใหญ่ก่อน มาหาได้ขึ้นมาอีกเนาะ
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะเดผ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนจ้ะเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะมื้อนี้กะเด็กโง่โค้งกลับมาบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ มื้อนี้ก็พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่เข้าป่าเลยครับผม
จ้ะ
หลังจากที่เดินทางจากเหนือมา สองสามมื้อเนาะ
จ้ะ
บ่มีคลิปครับผมต้องขอโทษขออภัยครับผมมื้อนี้พิกัดหมายอยู่อีสานเด้อครับ อยู่บ้านสังหอมหมู่เจ็ดตำบลห้วยขาอำเภอบุญทริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผมพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง ลุยเข้าป่าเข้าดงคือเก่าครับผมคนบ้านป่าหากินแต่น้ำป่าครับผม มาพอเฮ็ดแล้วครับผมเก็บเลยอีแม่
เป็นเห็ดผงแดงขาหลายเด้อจ้ะ
ครับ ครับผมนี่ งามครับผม
กำลังออกเนาะจ้ะ
แม่นครับ แดงขาลายเด้อครับ ดอกลาก็บ่งามปานใดเนาะ
แม่
เพิ่งเหลืองเด้อครับ แมงบง
กัด
กัด
เพิ่งแดงขาหลายเด้อจ้ะ
งามๆเนาะ
กำลังขึ้นเนาะจ้ะ
ครับ
กำลังออก
ได้บ่ม่วนน่ะเอารถไปยังพ่อได้แกงอีแม่
กำลังออกใหม่เด้อจ้ะ เอาเลย
เนาะ
เพิ่นออกน้อยเนาะจ้ะแล้วก็แมง
จอโอ้ดอกหน่อยก็มี
แมง แมงกัดเพิ่น แต่ว่าขาเพิ่นยังงามเด้อจ้ะ
ดอกเพ่น
เฮ้ย
นั่นดอกหน่อย ได้บ่เอารถเอารถเอาตื้มกัน
อืมได้ได้
พี่ทั้งพี่ก็แม่ง
โอ้ยกำลังปรุงเนาะจ้ะ
กำลังขึ้น แต่ว่าคือสิบ่หลาย
บ่นะ
นี่ครับกำลังขึ้นเด้อ
บ่เอาเนาะจ้ะดอก
แม่นครับสองดอกอยู่นี่
โอ้
ดอกใหญ่เพิ่น
ยดอกใหญ่เพิ่นเนาะจ้ะ
ตัดเลย งามๆครับผม ปาดตัว
เก็บสิอ้าย
ฮะ คือหมูใหญ่เลย
อืม เห็ดมันปู
เก็บเลยอีแม่ มันปูขาวเด้อครับ มันปูใหญ่
ผัดเด้อจ้ะ
ผัดแกงกับแซ่บเนาะ
แม่นเพิ่นออกรสชาติหอมๆเนาะจ้ะ
ครับ กินหอมๆครับรสชาติออกหวานนิดๆครับผม
รุ่นนี้ได้เลือกเอ้
เออเหลือแล้ว
เอาทางนี้ก่อน
ก็แต่เบิดแล้วที่ ย่างอยู่ด้วยครับ เก็บเลย ย่างอยู่ครับย่างอยู่ ที่เพชรงามน้ำหลวงน้ำหลานเด้อครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่ากับกีทอด เอฟซีอยู่ครับแต่ว่าเดินทางเนาะหลวงเพชรเนาะ
แม่นจ้ะ
เดินทางไกลแน่ครับผมพันกว่ากิโล ประมาณ พันนิดๆจากลำพูนลงมา ประมาณเอาครับผม ก็กสิฮอดอยู่ดอกที่ เพราะว่าไกลเติบไปเนาะอีแม่เนาะ
จ้ะ
ครับ ไปปันได้กับไปครับผมปรึกษากันอยู่ ว่าคันออกอีกย่านจะขึ้นไปใหม่อยู่ครับ ไปหาเห็ดงามๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งอีก ปรึกษากันครับ พี่ใหญ่อยู่ บริษัทบ้านทุ่งเนาะ พี่ใหญ่ครับผม พี่ใหญ่ของแท้ <laughs> มวนทีมไปทำกันมวนครับ ป้าดเห็ดมันปู เมนูผัดเด้อครับเมนูแกงครับผม แซ่บ หอม
ผัดน้ำมันหอย
ใส่เนยบ่เพิ่นว่า
แม่
แต่ว่าลูกหลานบ่เคยเด้อครับใส่เนย เคยแต่ผัดใส่น้ำมันหอยก็แซ่บดีอยู่ครับ กลมกล่อมดีเนาะ
จ้ะแต่คล้ายๆเห็ดมันปูเหลืองๆเนาะจ้ะ
เอา ครับกึดๆดีอยู่ครับผม แต่ว่าดอกเพิ่นสิบ่เหลืองเด้อครับเพราะว่าเป็นมันปูขาว แต่คันฝนบ่ถือเพิ่นสิอมชมพูเนาะเพิ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับคันฝนถือหลายเพิ่นก็สิขาวแนวนี้แหละครับเห็ด ว่าขาวอมชมพูครับผม สีอีดีเพิ่น
เบิ่งขาเพิ่นเนาะจ้ะ
ขานิ่งๆนั่นนี่
ออกหน่อยๆก็มีแต่ละจ้ะ
พอได้เล่มอยู่ดอกเนาะ
ปีกายเป็นแถวเลยเนาะ
โอ้ยปีกายหลายแห้ง ก็ช่วงฤดูกาลแหลกเพิ่น นี่เพิ่นก็ปลายฤดูกาล
นี่เพิ่นก็ออกหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้อยู่เก็บเนาะจ้ะ
ครับผมก็อยู่ลำพูนครับผมก็ ก็ต้องออกอยู่แล้วล่ะครับเพราะว่าเห็ดแต่ละชนิดรอบปีก็ต้องออก แต่ว่าก็อยู่ลำพูนเก็บเห็ดอันนั้นมวนโพดปีน เห็ดโลมเห็ดตะไคร้ครับผมหรือว่าเห็ดโพน เห็ดโพน เห็ดโพนก็แซ่บเนาะน้องเพ็ญเนาะ
จ้ะ
ป้าตำป่นอีพ่อแม่
หอม
หอมกลุ่มๆ ปีงนี่หอมไปสามเหือนสี่เหือน หอมคัก ได้มาใหม่ๆปีงตำป่นโอ้ยคัก คักแห้ง นี่ก็แซ่บคือกันเด้อครับ แกงก็แซ่บครับผม แกงใส่หน่อไม้หน่อไม้สด ผู้มีหน่อไม้ฝรั่งกับแกงใส่หน่อไม้ฝรั่งก็แซ่บครับผม เฮ็ดได้หลายอย่างหลายเมนูอยู่ครับ
เพิ่นก็สิมีกลิ่นเฉพาะโตเพิ่นเนาะจ้ะ
แม่นครับ ปีกายนี่ มก มกใบตองแซ่บอยู่ครับเอาไปหมก หอมครับผม หอมกลุ่มๆเนาะอีแม่เนาะ
จ้ะ
กินแห้งครับเห็ดชนิดนี้ ถือกินนี่ ย่างกายนี่หูโลดว่าเพิ่นออกอยู่ แถวนี้ละ กินเพิ่นกินเป็นเอกลักษณ์ครับผม เพราะว่าเห็ดป่ากินสีแห้ง เอามัน เอาโลดเนาะ
ดอกงามอยู่
ได้มาเลย
เพิ่นยังแข็งอยู่เลยค่ะฝนบ่ตกห่ำเพิ่น
นี่ โอ้กันฝนบ่ตกดอกใหญ่ครับผมเพิ่นสิใหญ่ไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ
ใหญ่ไปหนาครับผม แต่ว่าฝนเล็งครับช่วงนี้ ทางเหนือก็ท่วมอีกเลย ทางจังหวัดเชียงรายโอ้ยพ่อแม่พี่น้องทางเหนือ ก็สิว่าจังไดเนาะน้องเพื่อนเนาะ ครับเรื่องฝนเรื่องฟ้ามันก็ เป็นเรื่องของธรรมชาติครับผม ฝนดีก็ตกแห้ง ฝนบ่ดีก็พัดว่าแล้งครับว่า ซ้ำพอดีบ่มีจักเถื่อ โอ้ยดอกว่าแม่นดอกไม้ งามแห้ง
หมอนซื่อๆได้นี่เนาะจ้ะแต่ว่าเพิ่นแข็ง
แข็งแข็ง
เอาจุ่มนะ
จุ่มนี่เด้อครับ ค่อย
ล้างง่าย
ๆล้างง่ายครับผมเพราะว่าบ่มี ก็มีตองหลายเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
มีแนวรองรับหลายครับผมขี้ดินก็เลยบ่ค่อยมีครับ
ได้อยู่
ได้บ่ บ่ได้ เอ้าจุ่มใหม่เด้อครับ
ไม่งามกว่าเก่า
เลาะๆกันล่ะครับแต่ว่างามกว่าเก่า แต่คันมาพอออกใหม่ๆนี่โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนครับ หมู่ละกะตาสองกะตาพุ่นได้ครับ
นี่จ้ะ
จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่ง
มันเก็บปีกายเนาะ
อือปีกายเก็บปวดเก็บโพ
เก็บจุดเป็นวิง
<laughs> งอกไปทางใดก็แม่นเฮ็ด หลายแฮงปีกาย
ดอกน้อยๆก็มีอยู่เด้อจ้ะ
อืม เก็บเอาดอกใหญ่ก่อน มาหาได้ขึ้นมาอีกเนาะ โอ้ยผลทางหลังน้องเพ่น งาม โอ้ทางหลัง
นี่บ่
โอ้หลังอีหลีอีหลอ งามบ่
ดอกไง
จุ่มขางนี้แล้วงาม ขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อครับที่รอลุ้นรอเชียร์มนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ผมก็อยาก ลุยมาฮอดก็ ไปเบิ่งเขาเบิ่งน้ำแน่ครับผมก็ใช้เวลาในมือหนึงเนาะ
จ้ะ
ครับ
บ่ได้ลงคลิปเนาะจ้ะ
เขาก็บ่หลายดอกครับหน้าน้อยๆพอดีแต่ยากยากก็พอได้กินครับผม กินกับบ่กุ้มปีปานใดสำดอกได้ซื้อตืม เอา สู้ครับผมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าก็ได้ ทุกคนต้องสู้ <laughs> เอาเลยอีเนี่ย โอ้งามแฮะ สวยสวยนี่นี่
ดอกแข็งๆเนาะจ้ะ
แกงใส่หน่อไม้นี่โอ้เข้ากันว่ามันเลขสิบเอ็ด
ผัดใส่หมู
เฮ็ดได้หลายอย่างอยู่ หลายอย่างหลายเมนู มันจะสิบ่พอเฮ็ดครับย่างขนาดมื้อนี้ พาน้องเพิ่นย่าง ใครแหน่มาพอเพิ่นนี่ คือจังมีแห้งหน่อยๆนึง พอได้เศร้าเมื่อย <laughs> ย่างไรก็เมื่อย
บ่คือขึ้นดอยปานใดดอก อืมก่อน
งามบ่ อู้ทางหลังเจ้าจังไปเอาเก็บนี่ก่อน ดอกนึง เสียดายเพิ่น
เอาทางคุณก่อน
เอาเลยเอาเลย โอ้ถ้าฝนบ่ตกนี่สิได้เก็บลายมืออยู่ เพราะเห็ดก็ยังใหม่อยู่
กำลังออกเนาะจ้ะ
อืมม่วนกำลังออกก็มี ม่วนยุบม่วนไหวแล้วก็มีแล้วแต่สถานการณ์เพิ่น เอาดอกอย่างนี้นะ อู้ดอกอยู่พูดทางหลัง โอ้ ไป
นี่บ่
เอองามเป็นอย่างนี้ ดอกบักใหญ่
ดอกนึง
โอ้ยน้องเพชรมาเบิ่งแน่นี่ มาเบิ่งแน่นี่ เห็ดมันปูโอ้ยาว โอ้
เอาได้บ่
จังว่าที่ล่ะพวกยาวฮอดพวก
โอ้โหโหคือบาดเฟิงเชิง
น้องเพชรนี่ บ่ได้ดอกเนาะ
บ่ได้เพิ่นบานนะ
บานแห้งครับผมบ่ได้เด้อครับต้องหาจุ่มใหม่ครับผม
มาอายมาเห็นแล้วอาย
หึ
นี่เป็นแถวเลย
บ่
อ้าอยู่ท่าเก่าพี่กายกับท่านี่
ปาด พี่กายก็ออกท่านี่แหละครับยังอยู่ท่าเก่าอยู่อ่ะอีแม่
โอ้
เอาตัวนี้ไปก่อน
ย พี่กายกับลาย
มานี่ดอก โซ่เขาคางนี่ดอกมันเต็มกระตาอยู่ดอก
ปาดขายาวๆแมนเบิดทั้งหลัง
โอ้ทั้งเพิ่นก็แม่นมาทั้งหลัง ปาด เจ้ากระตาใส่ใส่มือ ได้อยู่บ่
อืม
ถ้าออกหมูใหญ่ๆนี่บ่มีตาใส่เด้อครับ แต่ว่ามันก็มาสำรวจเบิ่งก่อนครับผม
แม่นจ้ะ
ว่าเพิ่นสิ อลังการส่ำใดเนาะ
เอาขางกุ๊กไหมก้นงามแฮะ
เอา ข้างใดก็เอาโหลดอีแม่ขันมาขวางามปาน
มีปลาหึงบ่หันเอาตามาหลาย
<laughs> ย่านแต่เตาปลาบ่
อย่าได้เตาปลาเมื่อ
ตาเป่าครับผม ก็เลยเอามาตาหน่อยก่อน มาแซมเปิ่นเบิ่ง
บ่หน่อยปานใดดอก
ตาใหญ่อยู่เด้อครับ ถ้ามันเห็นละโงกก็วางสี่ห้าโลอยู่เด่น นอนของเพื่อนเนาะ
จ้ะ
ครับ ตาใหญ่อยู่ แต่ว่ามันมีเนื้อใหญ่กว่านี้ <laughs> ตัวนี้มันก็เลยหน่อย
รุ่นกลาง
รุ่นกลางครับ ปัจจุบันกับบ่อยาก หากินหาอยากก็ดี ถ้าสิประมาณนี้ยังดังเหินอยู่ก็บ่เห็น คันมาพอกับพอเล็งเอาโลดตัวนั้นบ่เอาบ่
บ่
ตัวไกลมาอันได้
ไปเลยไปเลย
สินะ
อันนี้เอา
ตั้งรักบ่ ไก่อยู่ยังออกหมองเก่าให้เก็บอยู่เนาะ
จ้ะ
ปีกายก็เก็บไม่นี่แหละครับ แต่ว่าปีกายเก็บหลายหมองอยู่ แต่ในนี้ยังครับหมองอื่นเบิด ว่ายเบิด ลม ก็มียืนเข่าก็มี
มันออกมันออกลูก
แต่แต่สถานการณ์เพิ่น ฝนเล็งโหดถ้าฝนบ่เล็งสิได้เก็บโดนเติบอยู่ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่น้ำฟ้าน้ำฝนคือกัน
แต่ว่ามันปูเพิ่นบ่เปื่อยง่ายเนาะจ้ะ
แม่นเลย
เพิ่นสิใหญ่ๆไปเรื่อยๆ
ใหญ่ขึ้นหนา ถ้าฝนบ่เล็ง ฝนเล็งก็ เศร้าใหญ่หยุดชะงัก
อ่อน
อ่อนบาด
น้ำเขา
อมน้ำลายก็บ่ ปันดอกไม้เนาะ งามอีหลีเฮ็ดอัน ขาวปันดอกฝ้าย แต่ว่าคันฝนบ่ห่ำนี่สิออกชมพูครับผม ขาวอมชมพู สีนวลๆครับผม ปลาเทิง มื้อนี้ขึ้นปลาบนครับผม อยู่ปลาล่าง มาแซมเปื่อนปลาไกลเลยมื้อนี้ ขึ้นสูง ปลาล่างคือสิบ่ยั่งดอกคือ เก็บเป็นเก็บเลยน้องเพียนบาน ตัดตัด ยังเมื่อยอยู่ครับกับการเดินทางเนาะน้องเพียนเนาะ
จ้าขี่รถ
ยังเพลียอยู่ครับแต่ว่าก็สู้ คือทอด เอฟ ซี ครับผมคือทอด
เขาป่ามันนี่ก็เขาซ้ายเนาะจ้ะ
สายแน่ครับผม
สี่โมง
ตั้ง ตั้งรักอยู่เพิ่งเติบมื้อนี้ แต่ว่ามาใหม่ <laughs> มันยัง
เมียนลูกชายหน่อยไปโรงเรียนแน่
ครับ ใส่เห็นพ่อกับแม่มากกับมวนครับบ่อยากไปโรงเรียนก็ถ่ายเพิ่นไปโรงเรียนแล้วก่อนครับ ปากันถึงหลายหมู่ถึง ตายก็คือทอด
ติดมาครับ
เก็บเลยเออ
เห็นบ่
เออ โหลดเห็น
ไก่โผดบ่
บ่ไกลครับ เข้าไกลหลาย มีดสิถือกล้อง มันก็เห็นอยู่ ปีกายนี่ มาพอแต่เพิ่นออกใหม่ๆเนาะน้องเพ็ญเนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าบ่ได้เก็บครับผม สาเหตุที่บ่ได้เก็บคือบ่กล้าเก็บเพราะว่าบ่ฮู้ว่าเห็ดมันปูครับผม เพราะว่าบ่เคยเห็นสีนี่ ไปปิดคลิปใส่พอดี เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ย ทำไมไม่เก็บเห็ดเลยเสียดายเพิ่นว่าโอ้ยเสียดาย ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ที่บอกเด้อครับ
เอาบ่ได้นี่
เพิ่นเด้ขาวๆ
เอาทางหน้า
นะกระตาจะไปให้เก็บไปเลย ตาก็สิเต็ม เอาก็คักรถมัน เข่งๆรถ
ไปทางหน้า หกแม่เพิ่นออกหกเนาะ
ครับ เก็บไปแต่สีที่เลย
อืม
ใส่กล่อง
อุ้ยขา ขาเพิ่นยำกึบๆเนาะจ้ะ
แม่น กึดๆคือกัน ขาขาวงามเนาะ
จ้ะ
บนข้างล่างน้องเพ่นเหมือนครับ
โอ้อยู่ข้างกุกไหมฟังพุ่น
ไปทางนี้ก่อน
อื้ออื้ออื้อนะ
ฟังนี้ก่อนน้องเพ่น
นะนะ
ฟังนี้ครับ
จุ่มเดียวกันแล้วเนาะจ้ะ
อืมใกล้ๆกัน แต่แผ่นกล่องมาได้เพราะว่าหก ก็คือทางกัน
ทางเหนือ
ทางเหนือทางเหนือแป้น
ทางเหนือแม่นจ้ะเพิ่นแปลน
แป้นแป้นกล่องไว้ทางใดก็ได้ครับผม ใส่กัวได้เบิด นี่ต้องหยุดก่อนแป๊บหนึ่ง ป่าแต่ละพื้นที่กับ บ่คือกัน ทางอุบลนี่ แนมเบิ่งซ้ำเห็นในกล่องแล้วครับ
<laughs> หกแฮง
<laughs> ก็สิโฮกแน่นี่แหละครับทางอุบล เฮ็ดออก ก็แล้วแต่สิหาพอครับเพราะว่าเพิ่นย่างเนี่ย ได้บ่ งาม
เอาเท่านั้น
ข้างหน้าเพิ่นมาฮะ คอยข้านคอยจอบไปครับผม มื้อนี้ได้ตาหนึ่งกับหมานแห้งแล้วล่ะเนาะ
นี่จ้ะมือแรกมาจ้ะ
มือแรกแหกหมานครับผมลงมาอีสาน
หกคัก กล่องเขาบ่ได้เลยจ้ะ
<laughs> ต่อไปก็มีดเคาะกันทันแหละ เบิ่งไกลๆนำละ ออกมาวิถันก็ได้อยู่ดอกน้องเพ่น เพราะว่า มีทางไปอยู่
เอาตามมาก่อนนะ
เดี๋ยว นิดนึง เก็บขาลูก ตา ไป
ใจเลย
แมนเบิดเลยครับหอมกลุ่มกลุ่ม
กิน
เอ้ยหอมแฮะ
ดมหากิน
ดมหากินเราครับผม <laughs>
<laughs>
ว่ามันแนวกินกลางกันเลยดมหากินเอาเลยเห็ดอันนี้หอมครับผมคล้ายๆแกกินคนละกินเด้อครับกับเห็ดปวกแต่ว่าเพิ่นสิมีกินเนาะน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
ถือกินนี่อยู่ใต้ร่มนี่สิฮู้เลยครับผม ว่าเห็ดมันปูออก คล้ายๆเห็ดปวกเห็ดตะไคร้ครับผมคันถือกินนี่ฮู้คันอยู่ใต้ร่มนี่
เห็ดตะไคร้ถ้าได้กินน้ำหาเลยนะจ๊ะ
นำหาเลยครับคันเห็ดตะไคร้อยู่ลำพูนเนาะ
อยู่ จ้ะ
ครับผมสินำหากินเลย เพราะว่าดานผมบ่ฮู้อยู่แล้วผมก็นำหากินแล้วก็จือดานเอาบัด เห็ดอันนี้คือกันครับผม มันปูนี่ หอมกลุ่มกลุ่มรถเพิ่นนี่
อู้ยบ่ได้
สุดผลเลย
บ่ได้ย่างดอยสองมือปวดขา
อืมนั่นละคนคนในยางครับ คือกันกับสมัยดำนาแต่ก่อน ถ้าเศร้าดำเนี่ยถือ ถือขี้ไข่โหลด เพราะว่า เส้นเอ็น มัน <laughs> เข้าที่เข้าทาง <laughs> ท่านเสถียรกัน แต่ก่อนดำนาเอ้ยเศร้าดำนาใหม่ๆเนาะ ปวดเบิด กับลงดำนาใหม่ ปวดเบิดขาแข็ง ปวดแอวปวดเบิดสมองล่ะ ดำนาแล้วคือกันครับผมขั้นเศร้า เข่งโหลดบาดนี่ อยู่จักอาทิตย์หนึ่งบาดนี้ เข้ากันแล้วบาดนี้ไม่แห้งเศร้าเมื่อย เมื่อยย้อน การเดินทางนะครับผม ตอนน้องเพชรเนาะ
อืมจ้ะ
เดินทางนี่สิส่งเมื่อยกว่าเฮ็ดหาเห็ดอยู่ครับ ตัวไก่เนี่ยแต่ว่าสิไปอีกอยู่ดอกขั้นออก โทษถาม
ไป
เอฟ ซี ทางอันลำพูนอยู่
ไปไปลำพูนเนาะจ้ะ
ครับ เอฟ ซี ทางลำพูนก็ดีครับผม คือคนอีสานเลย
ตอนรับ แม่นจ้ะเพิ่นต้อนรับดีเนาะจ้ะ
เออเยี่ยมใส่โอ้ผมก็ขอบบุญ
บอก บอกไม้พร้อม
บอกไม้บอกพิกัดว่าดอยนั่นดอยนี่
จ้ะ
ครับขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทางลำพูนหลายๆเด้อครับ
เห็ดออกจะโทรไปหาเพิ่นว่า
ครับทางอีสานก็ดีครับผมทางลำพูนก็ดีทางเหนือก็ดีครับผม ทุกหม่องทุกบอนเนาะน้องเพชรเนาะ
จ้ะ
ครับ ครับคนไทยน้ำกันครับผมคนอีสานหรือว่าคนเหนือ หักกันไว้เด้อครับใครก็สร้างกันครับผม หักกันไว้คือข้าวเหนียวมันแก้นครับผม หักกันแน่นๆครับผม ยิ้มใส่ทักทายทั้งอมก้อยแม่ละหน่อย ขุนย่วมก็ดีครับผม นี่แต่มองดีๆ มีแต่เห็ดครับอ้อมกกใหม่ ทางเพื่อนคอยเก็บคอยเมียนไปก่อน จังคอยสิคอยแผ่นกล่องไว้ทั้ง ทั้งนั้น ยังลายอยู่เราได้แต่ก็อย่าเอาเด้ออีแม่
เลือก
เลือกเอาเลือกเอางามๆหน่อยจังหน่อย เพราะว่าล้างมันจะง่าย
ล้างบ่ยากต้มน้ำร้อน
ตัวน้ำร้อนลวกเอาบ่ ว่าแม่นดอกใหม่ครับผม <laughs> งามหลายก็ได้นอนน้องเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เฮ็ด
แม่นบ่เอา
เดี๋ยว เอ้ครับไปเบิ่งทางฝุ่นบาน ลูกหลานสิคอยแฟนกล่องไว้ให้เบิ่งมันหลายเอาเรือ หลายโพดหลายโพ ให้น้องเพ่นเพิ่นฟ้อนเพิ่นก็บ่ฟ้อนจักเทื่อบ่ได้เบิ่งดอก ฟ้อนบ่เป็นเพิ่นน่ะบ่เคยฟ้อน เคยแต่เก็บเห็ดเพิ่นว่า หมุนเป็นหมุนหาเป็นหา
อยู่มัน
แล้วแต่อีแม่โลด
แต่ว่าแข็งดีอยู่เด้ล่ะ
เออแล้วแต่ผู้เก็บโลดบายเบิ่งเอาใดก็เอาทำตัว
โอ้ปวกกัด
นี่ พวกพวกหน่อย
ปวกหัวเป็นสันคิดกิดกิดอยู่
หากินกลางเว้นดอกบัวก็ได้
เพิ่งแดงข้าหลายก็ทำทาอยู่เนาะจ้ะ
อืม
เห็นดอกหน่อยเพิ่นอยู่
อืม
แต่ว่าก็สิบ่บ่บ่หนา
บ่หลายดอกงานแต่ว่าก็พอได้เก็บอยู่ดอกพอได้แกงอยู่ดอก
แม่นจ้ะ
ให้หลายคือยามออกใหม่ก็บ่คือเลย
คันดู คันดูหยางเนาะ
คันดูยางก็ได้แกงอยู่ครับ แต่ว่าก็ดูก็ต้องหูไม้หูห่มนำ คันบ่หูห่มก็ย่างก็เมื่อยซื่อๆครับผม ต้องเข้าให้แม่นๆ เข้าห่มเข้า ห่มไม้เฮ็ดก็ต้องเข้าแม่นๆครับผม จังสิได้เก็บเพราะว่า ย่างแบบตะเลิดตะเล่อก็บ่ค่อยได้ครับผม เพราะว่าเฮ็ดช่วงนี้ก็บ่หลายเท่าที่ควรเนาะ
แม่นเป็นเฮ็ดเลี่ยมๆเพราะว่ามันก็เกิดเทิงแล้วเนาะจ้ะ
ครับเฮ็ดเพิงแดง
หลายรอบ
หลายรอบ
ไป
เจ้าบ่
จ้ะไปทาง
ไปหาห่มใหม่เนาะ
จ้ะ
ไปครับเต็มกระตาแล้วนี่เดี๋ยวให้พูนแล้วนี่เพิ่นฮ้อนลงแล้วนี่เอาฮ้อนลงอยู่แม่ โอ้ ผม จะได้ยอดมานเด้อครับมื้อนี้
คือประมาณเนาะจ้ะ
ครับ มานแห้งอยู่
คลิปแรกที่มาจากเหนือ
ครับ
เต็มตาเนาะจ้ะ
ครับผม
ฮอนจนว่า
ฮ้อนลงแบบแน่นๆครับผม
แม่นจ้ะ
ขาวจั๊วะ
ขาวออกเหลืองๆเนาะจ้ะ
ครับผม นี่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผม ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับผมขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนำเด้อครับขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ครับผม ก่อนเสียมลาพาจากกะขออำนวยอวยชัยให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผม ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับผมให้อายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นลมโพลมไส้ ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผม อำลาพาจากแล้วเด้อครับคลิปหน้ามือใหม่บอกกันใหม่ครับผม สำหรับมือนี้ อำลาพาจากแล้วครับสวัสดีครับ